ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນກ່ອນສາລະວັນເອີຍ.
สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า พ่อแม่พี่น้อง พ้อกับข้อยอีกแล้วเด้อ Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อเจ้า มื้อนี้ผู้ข้าสิขอพาพ่อแม่พี่น้องออกมาเบิ่งมาย่าง เบิ่งเลาะเบิ่งความเจริญศรีวิไลรุ่งเรืองของ กทม. เด้อ มื้อนี้ผู้ข้าได้มีโอกาสออกมาเบิ่งเยาวราช กทม. เนาะ ที่แหล่งท่องเที่ยวของคนทั่วโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทั่วโลกเพิ่นอยากเข้ามาฮอดมาถึง ผู้ข้าก็ดีใจหลายได้ออกมาเบิ่งมาเห็นถนนเยาวราชแหล่งท่องเที่ยวของสังคมประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าดีใจหลายได้ออกมาเห็น ความรุ่งเรืองศรีวิไลของ กทม. จบงามอีหลีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสสิพาออกมาซื้อ มาเลาะเบิ่ง ยามแลงๆ หรือว่าหัวแลงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผู้ข้ากะมาต่อแถวซื้อขนมปังเด้อ ฮ้านเด่นฮ้านดังเยาวราชเนาะพี่น้อง คนหลายอีหลี ขนมปังเพิ่นกะสิแซ่บทุกรสชาติเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันมีโอกาสก็หาโอกาสมาซื้อมาซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งผู้คนลูกค้าเพิ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าผู้ข้าสิได้รสชาติใดแหน่ นี่ก็คือฮ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไส้ของขนมปังแต่ละไส้แต่ละไส้ อันนี้เป็นไส้เนยส้มเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้านเพิ่นดังอีหลีเด้ออยู่นี่ ถ้าคิวก็บ่ดนเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ผู้คนออกมาย่างมาเที่ยวมาเบิ่ง ส่วนหลายนักท่องเที่ยวกะสิมีแต่พวกต่างชาติเนาะพี่น้อง แต่ว่าในช่วงนี้กะสิมีแต่คนไทยเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นได้ออกมาย่างมาเลาะมาเที่ยวมาชม ในแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ ของสังคมบ้านเพิ่นเนาะ ผู้ข้าก็บ่ทันได้เคยฮู้เคยเห็น ก็พอได้มาสัมผัส ได้มาเห็น ก็ตื่นเต้นหลาย ดีใจนำ ที่เห็นบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเจริญรุ่งเรืองทุกอย่าง ทันสมัยคู่อย่างคู่แนวอีหลีเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเพิ่นใส่ไส้ให้ลูกค้าแต่ละคนเนาะ ว่าสิเอาไส้ใด สิสั่งแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ขายดีอีหลีเด้อ ขนมปังเพิ่น นี่ผู้ข้าก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้อง ได้มาสามรสชาติ
ได้มาแล้ว
ผู้คนนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเบิ่งมาชม อันนี้ก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่โด่งดังอีหลี ได้มาแล้วดีใจหลาย แซ่บแฮงอีหลีเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย ผู้ข้าก็สิขอพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายอยู่เด้อพี่น้อง อาหารการกิน นี่ก็สิเป็นร้านปลาหมึกย่างอีกเนาะพี่น้อง ร้านนี้ก็ดังหลายเด้อ ตื่นเต้นหลาย ผู้ข้าก็สิขอพาเบิ่งบรรยากาศฮอบๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้ผู้ข้าสู้ๆ ต่อไปแหน่เด้อ พี่น้องไทยอีสาน พี่น้องคนไทย ที่เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณอีหลี ซาบซึ้งดีใจหลาย ต่อไปผู้ข้าสิไปถ่ายแบบใด เฮ็ดแบบใดก็ติท้วงผู้ข้าได้เด้อ คันผู้ข้าถ่ายบ่ทันได้เป็นมืออาชีพ หรือว่าบ่ทันได้ถืกหูถืกตาไผก็ขอโทษขออภัยไว้เด้อเจ้า ผู้ข้าพาเบิ่งพาชมบรรยากาศฮอบๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ จบงามอีหลี ผู้ข้าออนซอนหลายเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแฮงใจให้ผู้ข้าสู้ๆ ต่อไปแหน่เด้อ บัดนี้ผู้ข้าก็สิขอพาเบิ่งบรรยากาศฮอบๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณอีหลี ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า
Wow.